โคตรเท่โคตรเบียวแบบโอลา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 ที่ผมเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ผมให้ rank ไม่ได้จริงๆว่ะ ผมขอสร้าง rank ใหม่เลยละกัน โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง koontang gamerz กันอีกแล้วครับผม เจฮูฮูนะครับนะก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับ ร้อย วันทั้งหมดที่เล่นมาในชีวิตของผมเลยละกันนะ ตั้งแต่ทำร้อย วันมา ห้า ปีเลยครับผมนี่คือทั้งหมดแล้วนะที่เล่นเอาชีวิตรอดนะฮะขอย้ำว่าเอาชีวิตรอดนะ มันจะมี ร้อย วันเอาชีวิตรอดกับแปลงร่างนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่แปลงร่างมันจะเป็นเนื้อเรื่องนะ แต่อันนี้คือเอาชีวิตรอดเน้นๆเลย แต่ว่าก็จะไปเริ่มกันเนี่ย เห็นความแตกต่างไหมว่ามีอะไรเปลี่ยนไป ติ๊กตอกติ๊กตอกและนั่นก็คือ นี่เจ้า FIFINE Tank Three ไมโครโฟนแบบ dynamic ทรงพอดแคสต์ที่คุณภาพโคตรดี โดยภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวไมค์สาย ยู เอส บี ซี และสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่สามารถต่อได้ทั้งสองแบบ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมบนตัวไมค์ที่สามารถปรับความดังไมค์ปรับเสียงหูฟัง และปุ่มปิดไมค์ที่มีสีบอกสถานะชัดเจนสำหรับใครที่กำลังหาไมค์ไว้ใช้พากย์เสียงร้องเพลง หรือทำพอดแคสต์ FIFINE Tank Three ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ซึ่งพอตัวนี้เป็นไมค์ dynamic เนี่ย เสียงก็อาจจะแบบดูแนวแนวพอดแคสต์นิดนึงนะครับผม test test เออ เป็นไง ดูดีขึ้น tier list อันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นของผมเองล้วนๆนะฮะ ก็แน่นอนแหละ เออ ผมเป็นคนเล่น เดี๋ยวจะมาลองจัดกันนะ แล้วก็ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลย เริ่มจากอันแรก ร้อย วันปราสาทไร้ขอบเขต ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น ร้อย วันเอาชีวิตรอดล่าสุดที่เล่นนะตอนนี้ เป็นการที่ผมไปเอาชีวิตรอดในปราสาทไร้ขอบเขตนะที่แบบโอ้โหอสูรเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ร้อย วันที่ผมพูดเลยว่าค่อนข้างสนุกนะสำหรับผมเพราะว่าท้าทายอ่ะเออมันแบบอยู่ในปราสาทไร้ขอบเขต ให้โคตรดีแล้วกันเออมันสนุกอ่ะมันดูแบบท้าทายตื่นเต้นดีอสูรเต็มไปหมดเลยนะ ต่อมานะครับผมไปกันต่อที่ ร้อย วัน Masked Rider ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า Masked Rider เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากๆอยู่แล้วนะครับได้ไปเล่นเอาชีวิตรอดอีก เราเล่นกันแบบโอ้โหนานมากๆนะครับผมแล้วก็ทำตัวละครทำเข็มขัดต่างๆ มาเยอะมากๆด้วยนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าตัว mod มันเยอะอะก็เลยแบบยังทำได้ไม่สุดนะฮะอันนี้อยากเล่นต่อเหมือนกันนะ ให้ ที่สุดแล้วกันนะครับผมเอออันนี้ผมขอให้ tier สูงนิดนึงนะเพราะว่าชอบอะเออมันแบบการที่เราได้ craft เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยดูดีนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะเออมีแบบเนื้อเรื่องมีบอสนะฮะอันนี้ผมคิดว่าเป็น ร้อย วันที่ไม่ควรพลาดนะ ต่อมาเป็น ร้อย วัน Solo Leveling อันนี้ก็เป็นมังฮวาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบอีกแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยมังฮวาเลยนะ จนมาถึงขั้นอนิเมะซีซั่นแรกที่โดนด่าว่ากากนะฮะแต่ว่าพอมาเป็น Minecraft เนี่ยที่เราไปเล่นกัน ได้ตะลุยบอสเยอะนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์มากอ่ะเออคือแบบมันเป็นฉบับที่ยังไม่ได้สมบูรณ์มาก จะว่ายังไงดี เออเราสามารถสร้างกองทัพเงาได้เองเลยนะเว้ยเป็นจักรพรรดิเงาอ่ะโคตรเท่อะแบบทองจินอูจักรพรรดิเงาจงตื่นอะไรจงตื่น นี่ เท่จัด อันนี้ผมให้เป็นโคตรดีแล้วกัน อันนี้แบบผมรู้สึกว่าซีรีส์หลังๆที่ผมเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะ อันนี้อวยตัวเองหรือเปล่า โอเคต่อมาเป็นโอ้โห Attack on Titan ดีอีกแล้วอะแต่ละอันจัดยากจริงเลย เพราะว่าผมเล่นมาหมดไง อันนี้มันจะเป็น mod ไททันเวอร์ชันที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ แบบเราสามารถแปลงร่างได้อะไรอย่างนี้ เดือดมากๆเลยนะ แบบเอาไททันมาตีกันใช่ไหม ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ค่อนข้างสนุกอะอันนี้เอาให้ให้ที่สุดอันนึงแล้วกันนะ อันนี้คือผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับไอตัวไททันเนี่ยดูดิ คือโมเดลมันดีจริง โอเค ไปกันต่อนะฮะ ต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวันโลกหลังความตายนะ ซึ่งต้องขอเกริ่นก่อนนะครับผมว่าไอ้คลิปเนี่ยอาจจะยอดวิวไม่ได้เยอะนะ คือคนอาจจะไม่ได้อยู่เยอะนะ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันเป็นซีรีส์ที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับผมแบบว่าเอาชีวิตรอดในโลกหลังความตายก็คือเราจะว่าไปมิติต่างๆอะไรอย่างนี้ พูดตรงๆว่าผมตอนผมเล่นมันสนุกนะ ก็ชีวิตรอดแหละ แต่คิดว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าโอ้โหมันคลิปมันยาวมากเลยนะ ขอให้เป็นเอ่อได้อยู่มั้งแล้วกัน คือผมก็ไม่แน่ใจอ่ะเออก็น่าจะได้อยู่หรือเปล่า ใครเคยดูก็มาบอกกันได้นะว่าเป็นยังไง คือแนะนำกันได้นะ โอเคไปกันต่อนะฮะ ต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวันโลกอนิเมะ ก็จะเป็นโลกที่มีอนิเมะโอ้โหหลากหลายเลยนะครับผมทั้งดาบพิฆาตอสูร จูจูตสุวันพีซอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีเรื่องอื่นด้วยนะ เช่นแบบโคนันหรือว่าโคโรเซนเซอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีครบจริงๆนะครับผมด้วยความที่ว่าพออนิเมะมันเยอะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเยอะไปหน่อยไหม <laughs> คือรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับทำให้อาจจะไม่ได้มี target ที่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเออแบบเจออะไรก็ทำอย่างนั้น ก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณคุ้มค่าแล้วกัน คือดูได้นะครับผมดูได้เพลินๆเลยนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สุดมาก อันนี้ต้องอันนี้อันนี้ผมยอมรับนะฮะโอเคไปกันต่อนะฮะ ต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวันวันพีซนี่ อันนี้เป็นการเอาชีวิตรอดในโลกวันพีซครั้งแรกเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะแล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะฮะมันประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีอ่ะมันเป็นยุคแรกๆที่ทำก็คือตะลุยไปในโลกวันพีซหาผลปีศาจอะไรอย่างนี้แหละไอตอนนั้นน่ะ mod มันยังแบบไม่ได้ดีมากอ่ะเออแบบยังไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เลยจะเป็นการแบบออกไปหาผลปีศาจทำ quest แล้วก็สร้างเรืออะไรอย่างนี้นิดหน่อย คือมันยังไม่ได้ตีกับตัวละครเลยนะครับผมแทบจะไม่ได้มีตัวละครหลักเลยนะ เสียดายมากยอดวิวเยอะแสดงว่ามันก็สนุกอยู่ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นผมให้สักโคตรดีแล้วกัน อาจจะยังไม่สุดนะ คือถ้า mod มันดีกว่านี้น่าจะสุดนะ แต่ว่าเออโคตรดีเอาเป็นโคตรดีแบบนี้เลย นี่ให้ข้างหน้าเลยนะหนึ่งร้อยวัน Black Clover เออ Black Clover นะก็ตามเนื้อเรื่องมันก็จะเอ่อกีมัวใช่ไหมสมุดกีมัวของเรานะครับ ดูนะผมดู Black Clover แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้นนะข้อมูลเลยอาจจะยังไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่นะครับผมสับเจ้า Black Clover นะ ในคลิปเนี่ยมันก็จะมีการไปสู้กับบอสตัวอื่นด้วยถูกไหมสำหรับผมแล้วเนี่ย Black Clover ผมอาจจะไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะครับผมก็เลยให้สักคุ้มค่าแล้วกัน ถ้าน้องๆที่ชอบเนี่ยน่าจะชอบกันนะเออลองลองไปดูได้นะครับผมอันนี้ก็ดีเลยนะ ต่อมาเป็นดราก้อนบอลโอ้โห อันนี้นี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ อันดับแรกคือน้องๆให้การตอบรับดีมากนะยอดวิวเยอะมาก ส่วนตัว mod เนี่ย อันนี้คือเป็น mod ที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะ มีการอัพพลัง มีอาวุธ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมี quest เว้ย ต่อยกับฟรีเซอร์เออ โอ้โห แต่ละอันนี้มันมากๆเลยนะ ให้อะไรดีอะเอาเป็นที่สุดแล้วกันนี่ ผมว่าถ้าคนที่ชอบน่าจะชอบมากเลยนะสำหรับไอ้คลิปนี้นะครับผมไม่ได้ยาวมากเลยนะ ประมาณเอ่อยี่สิบกว่านาที สามสิบ นาที โอเค ไปกันต่อนะฮะ ต่อมาเป็นนารูโตะอ่านารูโตะเนี่ยก็คล้ายๆดราก้อนบอลเลย เป็นผู้พัฒนาเดียวกัน เออก็จะมี quest มีจักระ มีเก้าหาง มี โอ้โห แล้วผมก็คือเล่นแบบสนุกอะแบบมันก็คือพอมันมี quest ใช่ไหม มันก็มีเป้าหมายให้ทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ค่อนข้างดีเลยนะ อีกอะค่อนข้างดีอีกอะดราก้อนบอลซีมันเหมือนมันมี quest แบบสถานที่ไง แต่นารูโตะเหมือนจะไม่มีไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เลยอาจจะให้สักโคตรดีแล้วกัน นี่ให้โคตรดีลองจากวันพีซนิดนึง ดีจริงๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ โอเค ต่อมาเป็น หนึ่งร้อย วัน Genshin Impact อันนี้ไม่ใช่เมะแล้วนะครับ ผมเป็นเกมนะฮะ ซึ่งก็ ก็ส่วนตัวเลยนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเกนชินเท่าไหร่ แต่ว่าที่ทำซีรีส์นี้เนี่ยเพราะว่ามัน mod มันดีเว้ย ผู้สร้างเขาแบบทำดีมากเลย แบบตัวละครต่างๆ สถานที่ต่างๆ เนี่ยเขาแกะออกมาจากตัวเกมได้ดีมากๆเลยนะ ผมเห็นตรงนี้ก็เลยหยิบมาทำก็เลยแบบอาจจะให้กลางๆแล้วกัน ให้เป็นได้อยู่มั้งแล้วกันนะ คือตอนเล่นมันก็สนุกนะครับผม แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเกนชินมากไง แต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเขาไม่ได้จ่ายนะ คือถ้าเกิดว่าเกนชินสปอนผมป๊อปนี่อยู่นี่เลยนะครับผมที่สุดเลยนะ ไม่ให้ข้างหน้าเลยนะ ต่อมาเป็นโจโจ้นี่ โลกของสแตนอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งโคตรเท่โคตรเบียวนะสำหรับซีรีส์นี้แบบแบบโอลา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 อะไรอย่างงี้นะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะ <laughs> สนุกนะ อันนี้ผมชอบนะครับผมแล้วตัว mod เนี่ยเขาทำมาดีด้วยนะ โคตรดีแล้วกันคือตัวผมไม่ได้ดูโจโจ้มากไง แต่ว่าตัว mod มันดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะ ต้องยอมอ่ะ เออ ต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวันมหานครแอสการ์ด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 เป็นกึ่งกึ่งเนื้อเรื่องละสำหรับร้อยวันแอสการ์ดนะ คือมันก็เอาชีวิตรอดไหม ก็เอาชีวิตรอดแหละ แต่ก็เนื้อเรื่องด้วย ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนั้นกระแสทอสี่กำลังมาไง แล้วเป็นไงทอสี่แหมเละนะฮะฉะนั้นขออนุญาตนะฮะผมไปเลยนะอะไร อะไรแบบอะไร คือก็งงเหมือนกันตัวเองว่าเออทำไปได้ยังไงนะ คือมันก็ดีไหมไม่รู้เหมือนกันใครดูแล้วคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ โอเคไปกันต่อนะครับผมต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวันวันพันแมนวันพันแมนอันนี้ก็สนุกอีกแล้วนะครับผมมันเป็นการเอาวันพันแมนไปในโลก Twilight Forest เว้ยไปเจอกับบอสตัวต่างๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันเป็นวันพันแมนไง แล้วก็แน่นอนนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวันพันแมนก็คือโป้งเรียบร้อยตาย <laughs> ครับผมก็เลยแบบเออมันจะง่ายไปปะวะ คิดว่าอาจจะง่ายไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถามว่าคุ้มค่าที่จะดูไหมก็คุ้มค่านะครับผมไปดูเลยนะ ต่อมานะครับผมเป็นหนึ่งร้อยวันดาบพิฆาตอสูร Hardcore Duo คือคลิปก็บอกอยู่นะครับผมว่าเป็นการเอาชีวิตรอดแบบสองคนนะครับผมเล่นกับเพื่อนด้วยความที่มันเป็น hardcore มันก็ต้อง save ชีวิตตัวเองถูกไหมแต่ว่ามันเล่นกับเพื่อนไงความ challenge ก็อาจจะลดลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็มันเหมือนกันนะเพราะว่ามัน hardcore ห้ามตายเอาไปคุ้มค่าแล้วกันเออคุ้มค่าที่จะดูนะฮะอันนี้ก็สนุกเหมือนกันถัดมาเป็นหนึ่งร้อยวันซูเปอร์ฮีโร่เออรอบนี้เป็นฮีโร่มาเวลบ้างนะครับผมออกแบบไอรอนแมนกัปตันอเมริกาอะไรอย่างงี้นะซึ่งอันนี้ก็สนอง need ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วเว้ยค่อนข้างที่จะดีเลยอ่ะดีเลยนะดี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 เอาเป็นโคตรดีแล้วกัน อันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดนะสำหรับใครเป็นแฟนมาเวลถึงแม้ว่ามันจะหลายปีแล้วน่าจะประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วนะคลิปนี้แต่ก็ยังสนุกอยู่นะครับผมลองไปดูได้นะมันมีแบบทำชุดเกราะแล้วก็มีสู้บอสด้วยนิดหน่อยต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวัน Attack on Titan นี่อันนี้เนี่ยยอดวิวเยอะที่สุดในช่องผมแล้วนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันด้วยซึ่งเจ้าซีรีส์นี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าตอนนั้นเนี่ยคือกระแสไททันมันดีมากเลยนะแต่ว่า mod มันยังไม่มีเว้ย เออคือแบบ mod Minecraft Attack on Titan อะ ตอนนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะคือมันนานมากแล้วก็แบบ มันยังไม่มีดีๆอะคือมันดีเท่าเนี้ยเท่าในคลิปเนี่ยคือถ้าเกิดเทียบกับคลิปล่าสุดที่ผมทำก็คือคนละเรื่องกันเลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าคลิปนั้นน่ะมันไม่ได้ยาวมากแต่ก็สั้นๆแล้วก็เป็นการพากย์อย่างเดียวนะฮะก็เลยก็เลยน่าจะย่อยง่ายแต่ถ้าจัดอันดับตามคุณภาพจริงๆแล้วอะผมอาจจะต้องให้เป็นคุ้มค่าครับผม คือมันคุ้มค่าที่จะดูจริงๆนะแต่ว่าบอกแล้วว่าในปัจจุบันน่ะกับอดีตมันเทียบกันไม่ได้หรอกนะฮะปัจจุบันมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็อ่ะลองไปดูแล้วกันนะอันนี้ก็อะไรใหม่ๆดีนะตอนนั้นต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวัน เอส ซี พี นี่เก่าไปอีกนะฮะเฮ้ยอันนี้เนี่ยมันดีกว่าที่ผมคิดนะ เอส ซี พี เนี่ยมันเป็นการผจญภัยในโลก เอส ซี พี ใช่ไหมแล้วก็มีความสยองขวัญด้วยที่ผมก็ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่แล้วและแบบไปกับเพื่อนสามคนนะฮะโอ้โหแบกกันสุดๆนะครับผมอันนี้ดีจริงๆอันนี้ผมชอบมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยให้เป็นที่สุดเลยละกันที่สุดเลยดีจริงไปกันต่อนะฮะต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวันจูจูสึไคเซ็นอ่าซึ่งจูจูสึอันนี้เนี่ยมันเป็นจูจูสึเวอร์ชันอ่าห้าปีที่แล้วนะครับผมก็เลย mod มันอาจจะไม่ได้ดีมากแล้วก็อะไรให้เราทำอ่ะมันไม่ได้เยอะเว้ยอาจจะให้สักคุ้มค่าแล้วกันอืมคุ้มค่าที่จะดูนะผมว่าสนุกอยู่นะไปต่ออย่างรวดเร็วที่ My Hero เลยนี่โลก My Hero Academia นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันมีสองคลิปวะเพราะว่าเป็นซีรีส์แรกในช่องเลยนะครับผมที่มีสองร้อยวันนั่นเองนะตบมือ <laughs> คือแบบว่า mod มันมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆนะครับแล้วผมทำคลิปเดียวไม่พอเว้ยผมเลยทำสองคลิปเลยโดยสำหรับคลิปแรกเนี่ยผมจะเล่นเป็นเดกุเว้ยใช้พลัง One for All นะครับผมในการแบบล่าพวก mutant ซึ่งก็ดีนะครับผมในการตบ mutant แต่ว่าอาจจะยังแบบไม่ได้ที่สุดอะให้สักคุ้มค่าประมาณนี้แล้วกัน คือเป็นคลิปที่สนุกนะ ออกตามล่า mutant นะ แต่ว่า สองร้อย วันเนี่ยเป็นการที่ผมเล่น all for one เว้ย เออ มันเป็นการแบบไปดูดพลังคนอื่นได้นะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยให้เป็นโคตรดีเลยกัน อันนี้ อันนี้โคตรดีจริงว่ะ ดีจริงนะฮะ อันนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ไหนๆซีรีส์ก็จบแล้วก็ย้อนไปดูได้นะฮะ เหลืออีกสี่คลิปสุดท้ายนะครับผมมากันต่อที่ หนึ่งร้อย วันเกิดใหม่เป็นสลามดี อันนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าส่วนตัวที่เล่นมานะฮะเป็นคลิปที่สนุกมากๆและผมชอบมากๆเลยนะฮะโคตรคุ้มค่าแก่การดูนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยผ่านหูผ่านตาหรือไม่เคยก็ได้ ลองไปดูนะครับผมสนุกมากนะฮะและผมพูดขนาดนี้นั่นก็คือที่สุดเลยนั่นเองตบมือ ที่สุดแบบที่สุดเลยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าส่วนตัวอีกแล้วนะที่หนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคลิปซีรีส์ร้อยวันเอาชีวิตรอดที่เล่นมานะเราเกิดเป็นสลามแล้วก็ต้องไปฟาร์มเวลหา skill ต่างๆเองนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยอะ mod หน้าตอนสี่ปีที่แล้วนี่แม่งโคตรดีเลยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแอบกระซิบว่าเขามี mod ใหม่มาแล้วนะเออเขา rework มาแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกคอมเมนต์มาบอกได้นะต่อมาเป็นหนึ่งร้อยวัน Sky Factory ก็แน่นอนนะฮะตามชื่อเลยเป็น Sky Factory สามเอ้ยสี่ Sky Factory สี่ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่แนวมันเป็นการสร้างมากกว่านะแล้วก็เล่นเรื่อยๆก็เลยให้สักได้อยู่แล้วกันดูได้นะฮะแต่ว่าอันนี้คือผมไม่ใช่แนวไงสองคลิปสุดท้ายนะครับผมเริ่มจากอันแรกเป็นหนึ่งร้อยวันดาบพิฆาตอสูรเป็นอสูรนั่นเองเอออันนี้เป็นอสูรก่อนนะก็ยอดวิวเยอะเหมือนกันนะน่าจะลองจากไททันเลยมั้ยเออเป็นที่สองที่สามของช่องเลยซึ่งเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ mod มันยังไม่ได้มีอะไรมากนะแล้วก็การพากย์ของผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะคือมันเป็นคลิปที่สองนะครับผมแต่ว่าก็เลยขอให้เป็นโคตรดีแล้วกันลองไปดูกันนะฮะไปหาดูได้นะครับผมสมัยนั้นคือโอ้โหโคตรคลาสสิกและสุดท้ายนะครับผมเหลืออยู่คลิปเดียวแล้วนะฮะนั่นก็คือหนึ่งร้อยวันเอาชีวิตรอดในโลกดาบพิฆาตอสูรนั่นเองซึ่งอันนี้นะครับผมเป็นคลิปแรกของช่องเลยนะครับที่เป็นหนึ่งร้อยวันนะขอจัดอันดับก่อนเลยนะฮะอันนี้เนี่ยผมให้ rank ไม่ได้จริงๆว่ะผมขอสร้าง rank ใหม่เลยแล้วกันตำนานนี่ไปเลยนะครับผมด้วยความที่เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็โอ้ตอนนั้นกระแสร้อยวันยังแบบยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เลยนะแต่ว่าทุกคน support ดีมากนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้เลยนะก็อย่างที่รู้กันนะครับก็คือเอาชีวิตรอดในโลกดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็คือเล่นตั้งแต่แรกมันเป็นเสาหลักแล้วก็ไปตบมูฟซันแต่นั่นแหละมันเป็นคลิปที่มีความหมายกับผมมากๆเลยนะเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยเกือบจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้ทำในช่องแล้วนะครับผมเพราะช่วงนั้นเนี่ยหมดไฟมากๆเลยนะแต่ว่าพอทำคลิปนี้แล้ว เป็นแบบจุดเปลี่ยนเลย จุดเปลี่ยนจริงๆนะฮะเพื่อนๆให้การตอบรับดีมาก ขอขอบคุณทุกคนอีกรอบมาณที่นี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการจัดอันดับ หนึ่งร้อย วันเอาชีวิตรอดทั้งหมดในช่องผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปไหนยังไงพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็จะให้ผมทำแบบไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะซึ่งคลิปดีแบบนี้นะครับผมก็ต้องมีไมค์ดีๆด้วยนั่นเองนะฮะนั่นก็คือไมค์ FIFINE Tank Three นะครับผมที่ใช้อยู่ตอนนี้นะฮะก็บอกแล้วนะครับผมว่าดีจริงๆนะเออแบบอัปเกรดจากของเก่ามาดีจัดๆเลยนะ แล้วก็เป็นไมค์ dynamic ด้วยนะครับผมใช้แล้วดูมืออาชีพขึ้นมาทันที นึกว่านั่งทำพอดแคสต์อยู่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับนี้ผมเป็นซีขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย